หนึ่งกล่องมีกี่ซองหนึ่งกล่องมี5ซองค่ะหนึ่งกล่องมี5ซองนะคะ หนึ่งกล่องมี5ซองนะคะหนึ่งกล่องมี5ซอง189 บาทส่งให้ฟรีด้วยถูกนะถือว่าถูกมากถูก อำเภอเดียวกันเลยค่ะ ขอดูรัฐบาลแป๊บหนึ่ง มันออก171อ่ะ ก็กลัวหนึ่งมันจะเหลือเนาะแต่เราเคยไปดูแล้วมันไม่ค่อยจะเหลือ ไม่รู้แหละวันนี้ฮานอยดานังเราบนล่างไปแล้วอะ ขอคุยเรื่องสมาชิกด้วยนะ เจไม่สามารถไปบังคับได้นะคะเวลาเข้ากลุ่มเนี่ยเวลาคุณอยากเข้าคุณก็เข้านะคะเจไม่สามารถบังคับได้นะตัดสินใจให้ดีนะคะไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจพูดได้เลยว่า ไม่มีสำนักไหนไม่มีอาจารย์ไหนหรอกค่ะนะคะที่เขาให้เรียกเข้าทุกงวด เข้าทุกวัน นะคะมันมีหลุดมันมีเข้าทั้งนั้นนะคะสิ่งที่เราบางคนบอกว่าเข้ามาทุกงวดฉันไม่เชื่อหรอกทุกงวดมันต้องมีหลุดบ้าง นะคะ คนเราให้แนวทางเลขมันต้องมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคน ต้องใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่า ไม่มีใครบอกว่าเลขจะไม่เคยหลุดหรอกไม่มีอ่ะทุกคนก็ต้องพูดว่าอ่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะเลขมีเข้ามีหลุดเขาก็พูดกันอย่างนี้ตลอดบางคนบอกว่า เข้ากลุ่มมา เข้ากลุ่มเจ๊ เข้ากลุ่มเจ๊ ไม่ถูกรัฐบาลค่ะ เอาก็เลขงวดนี้เลขหลุดไงคะมันจะให้ถูกได้ไงเดี๋ยวงวดหน้าหนูให้แค่ตัวเดียวเลยจบ นะคะงวดหน้าหนูให้ตัวเดียวเลยจบ อร่อยบอกต่ออร่อยจริง นะคะ หนูคิดไว้แล้วหนูคุยกับแอดมินหนูคุยกับ น้องๆทีมงานไว้แล้วนะคะบอกงวดหน้า ก็คือหนูคิดนะ ใครจะด่าใครจะว่าไงไม่รู้นะหนูคิดว่า งวดหน้าหนูจะไม่จุดธูปบางคนบอกว่าอุ้ยจุดธูปมาเดี๋ยวเลขมันก็อั้นเพิ่มใช่ไหมหนูไม่จุดงวดหน้าหนูจะให้แค่ชุดเดียว จบ พอ นะคะถ้ามันจะเข้ามันก็คือเข้าหนูคิดแบบนั้น จริง ถ้ามันจะเข้ามันก็คือเข้า ให้เยอะก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้าแต่ให้เยอะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามากนะคะ ให้เยอะมีเปอร์เซ็นต์เข้าแต่ให้เยอะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเข้าเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวงวดหน้า หนูให้แค่ชุดเดียว จบ นะคะหนูให้ชุดเดียวจบเลย หนูมาคุยกับน้องๆคุยกับทีมงานคุยกับหลายคนไม่ต้องไม่จุดธูปแล้วนะคะ ให้ไปเดินตัวเดียวจบ นะคะอ่ะใครสนใจนะคะรับนะคะสับปะรดชงผอมนะคะรสชาติสับปะรดแท้อร่อยมากนะคะ1กล่องมี5ซองเป็นแบบนี้เลย1กล่องมี5ซองนะคะแกะกล่องมาข้างในมี5ซองแบบนี้นะคะ5ซองอันนี้หนูกินไป2ซองนะมันเหลือ3นะคะเห็นไหม1กล่องมี5ซองนะคะช่วยในเรื่องของการคุมหิวนะคะควบคุมน้ำหนักนะคะใครที่ชอบทานจุกทานจิกทานไม่แบบว่าทานแบบทานมั่วทานตัวนะคะแนะนำเลยและราคาแตะต้องได้อันนี้พูดจริง1กล่องมี5ซอง189 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะเราไปทานดูเดี๋ยวเรามารีวิวด้วยกันนะคะ เจ๊ก็เพิ่งลองทานเนี่ยแหละแล้วก็รสชาติถามว่าโอเคไหมดีก็คือหนักน้ำสับปะรดดีๆเลยอร่อยด้วยนะคะ1กล่องมี5ซอง189 บาทนะคะใครสนใจจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเลยนะคะรับตัวแทนจำหน่ายด้วยแล้วก็ เคยกินแล้วค่ะอร่อยมากนะคะ อร่อยรสชาติเป็นแบบไอ้นี่เลย น้ำสับปะรดเลยนะคะ จิ้มลิงก์แล้วค่ะเขาไม่ได้ค่ะจิ้มลิงก์แล้วก็ไม่ได้เลยตึมอย่างนี้ค่ะ โอเคนะ เขาเลิศเลิศ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกหนูก็ให้แค่ชุดเดียวละค่ะ หนูก็ให้แค่ตัวชุดเดียวแหละแม่เนาะ เพราะว่า ต้องบอกว่าการให้เลขเยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้า ให้เลขน้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้ามันก็มีน้อยแต่หนูมาคิดดูแล้วก็ ถ้ามันจะเข้ามันก็เหมือน935นะคะ ถ้ามันจะเข้ามันก็เหมือนไอ้935ที่หนูให้อ่ะหนูให้เม็ดเดียวตัวเดียวแบบนั้นน่ะหนูคิดนะโอ้ถ้ามันจะเข้ามันก็คงเข้าแบบนั้นแล้วเนาะ มันอยู่ที่ดวงแล้วก็มันอยู่ที่ หลายๆอย่างนะคะ ก็เลยคิดว่างวดนี้ให้ชุดเดียวแล้วก็หนูจะไม่จุดธูป นะคะแล้วก็ หนูจะไม่โพสให้หน้าเพจหนูจะไลฟ์สดให้ทีเดียวเลยก็คือก่อนวันหวยออก1วันแต่หนูจะลงให้ในกลุ่มวันนี้ งวดนี้ก็คือจะลงให้อย่างนานเลยนะคะ ดีครับ หนูก็ตามใจคนอ่ะหนูพูดง่ายๆนะเจ๊ก็ตามใจทุกอย่างเลยนะตามใจคนอ่ะตามใจความทุกความคิดเห็นนะในกลุ่มเขา create มาเขาคอมเมนต์มาแบบไหน ก็ทำให้ได้หมดนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆย้อนไปประมาณปี2ปีที่แล้วรัฐบาลเจให้ทั้งหมด12ตัวนะสมัยก่อนนะให้ทั้งหมด12ตัวและตัวฟันอีกนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจาก12เหลือ9จาก9เหลือ6เหลือ7จาก7เหลือ6อะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อก่อนฟันรัฐบาลที3ตัวให้4-5หางนะรู้ไหมสมัยก่อนอ่ะไม่ใครบ่นนะให้หวยเมื่อก่อนไม่ใครบ่นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนให้แบบ3ตัว4-5หางอ่ะโอ้แต่3ตัวมันถูกมามันก็ได้กำไรไงมันก็คุ้มไง ก็เลยมาอ่ะเปรียบปรับเปลี่ยนมาใครว่ายังไงมาเราก็เอามาปรับมาเปลี่ยน ผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปเพราะว่าเราก็จะได้รู้ด้วยอันไหนแบบไหนมันดีแบบไหนมันไม่ดีหรือยังไงเนาะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่า หวยมันมีทุกงวดนะคะมันมีให้เราปรับให้เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ใครรับนะคะผงชงสับปะรดนะคะชงผอมนะคะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเฟซจริงดูไง นะคะ นะคะ189 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ1กล่องมี5ซองนะคะทานวันละ1ซองก็พอนะคะถูกมากนะ189 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ โอเค ให้ก่อนเว็บเปิดได้ไหมถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิดอ่ะแม่เชื่อไหมถ้าเขาเห็นเลขหนูคือไม่มีใครสามารถแทงได้ไง หนูพูดถูกไหม ถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิด ถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิด เว็บเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าหนูให้เลขอะไร แล้วเวลาเขาเปิดมาคือเขาปิดเลยเขาไม่มีให้โอกาสให้เราได้แทงเลยแต่สมมติว่า หนูพูดถูกไหมคะหนูพูดเนี่ยมันเป็นประเด็นอย่างที่หนูดราม่ามาเนี่ย มันเป็นประเด็นอย่างที่หนูบอกบางคนอยากให้หนูลงเลขไว นะคะแต่พอเวลาลงไปแล้ว นะคะ ใช่ครับให้ไว้กลุ่มนานๆเลย งวดที่ผ่านมาหนูให้ในกลุ่มไปก่อนประมาณชุดเต็มเลยก็คือประมาณ 3-4 วันเลยนะคะก่อนหนูจะมาไลฟ์สด ทุกคนถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิด แล้วเว็บมันเลขมันหลุดอยู่แล้วแหละมันไม่ต้องไอ้นี่หรอกสงสัยหรอกถึงหนูไม่บอก ถึงหนูไม่มาไลฟ์สดหน้าเว็บเอ้ยถึงหนูไม่มาไลฟ์สดหน้าเพจถึงเจ๊ไม่มาโพสต์หน้าเพจเลขมันก็หลุดอยู่แล้วสมาชิกเยอะแยะมากมายคนจ้องจะเอาเลขออกจากกลุ่มอยู่แล้วถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิด อันนี้ความคิดแรกนะอันนี้ฟังหนูก่อนนะหนูไม่ได้ว่าอะไรแม่นะ ถ้าหนูให้ก่อนเว็บเปิด เขาจะรู้เลขหนูแล้วและสิ่งที่สำคัญพอหนูให้ไปปุ๊บเขารู้แล้วว่าหนูเลขอะไรเขาปิดรอเลยและไม่มีใครสามารถแทงได้เลยแต่ถ้า เขาเปิดแล้ว หนูเอาไปให้ถ้าสมมติเว็บเปิดแล้วหนูลงเลขปุ๊บคนเห็นเลขก่อนก็เอาไปซื้อก่อนทันถูกต้องไหมฮะ นั่นแหละมันก็คือบางคนบอกคุณแม่หนูอยากได้ไวๆค่ะ หนูอยากได้ไวๆแต่บางครั้งการได้ไวไปปุ๊บลงเลยจ้าอะไรลงเลยเหรอให้เขารู้เลยให้เจ้ามือรู้เลยเขาจะได้อั้น คือไม่มีโอกาสได้แทงเลย เว็บเปิดก่อนแล้วค่อยลงดีกว่า นะฮะให้เว็บเปิดก่อน ลงตอนไหนก็แทงไม่ได้ไงคะ <laughs> จ้าคนหนึ่งเขาก็แทงได้เขาก็มีมันต้องใช้ความไวความเร็วแสงลูกนะ บางคนก็ถือเขาก็ได้นะ เมื่อก่อนนะโอ้ย้อนไปเมื่อก่อนเนี่ยเลขเข้าดีดีแต่มันไม่แต่เข้าใจมันเมื่อก่อนนะบางคนบอกโอ้ยเลขเข้างวดเดียวทำมาพูดแหนเมื่อก่อนฉันเข้า 3-4 งวด ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่เมื่อก่อนนะหวยเข้าแต่เจ๊พูดตรงเมื่อก่อนหวยเจ๊ก็เข้าดีนะรัฐบาลน่ะแต่มันไม่ดัง สมัยก่อนหวยก็เข้าแต่ไม่ดัง ดังๆดับๆอยู่เงี้ยแหละนะคะใครรับนะคะผงชงสับปะรดนะคะชงผอมจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเลย1กล่องนะคะมี นะคะ โอ้มันพูดยากอ่ะ ทำอะไรไปก็อย่างว่าแหละหลายคนหลายความคิด บางครั้งนะให้ไวไปปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าเราให้เลขอะไรเขาก็ไปปิดรอเลยไม่ต้องให้แทงเลยกันสักบาทเดียว นะฮะปิดรอแบบสวยๆเลย แต่ถ้าเขาเปิดแล้วแล้วเรา เห็นเลขแล้วปุ๊บ เราเอาไปแทงเลยเนี่ยเราแทงได้เราแทงทันนะฮะ เนาะบางอันเราไปให้ไวเกินอย่างเงี้ย ยังไม่เปิดแล้วเขารู้แล้วให้เลขอะไรเขาก็ไปปิดรอแหละ เจ๊ตัวจริงดูไงก็ดูอยู่นี่ไงคะตัวจริงนะคะแม่หนูเห็นแม่พิมพ์มา10 รอบแล้วนะคะ ลงเที่ยงทันไหมไม่ทันค่ะ นะคะไม่นี่ค่ะแต่ที่ผ่านมาเลยนะ ระยะเวลาตลอดน่ะที่ผ่านมาเลยอะ สมมติหวยออกวันที่1หนูจะวางวันที่30ตอนเช้า ทำแบบนี้มาโดยตลอด แต่เมื่อก่อนเราไม่ดังไงเราก็ เมื่อก่อนสมาชิกมีแค่ประมาณ 3-4 หมื่นอยู่ในกลุ่มแค่นั้นเองมันเราเมื่อก่อนเราไม่ดัง ก็จะลงประมาณวันที่30ตอนเช้าเลยก่อนวันหวยออก1วันแล้วก็ลงของเราแบบเนี้ย ฮะบน920จริงเหรอพี่920จริงเหรอ แต่แอปเราดิ เจ้าเขาก็รู้กันทุกคนครับเจมันก็อยู่ที่ความไวเนาะ มันอยู่ที่ความไวอ่ะ เมื่อก่อนลงเลขให้ วันที่3ไม่มีแต่เมื่อก่อนมันมีดราม่าไงสมาชิกเราน้อยแล้วก็เราก็ยังไม่ค่อยเป็นคนที่เป็นอะไรหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนระบบเปลี่ยนทุกอย่างก็คือต้องเลขลงเลขให้ไว แต่บางคนบอกว่าลงไวก็ เจ้ามือบางเจ้าเขาก็ยังไม่เปิดเว็บยังไม่เปิดเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เราให้เลขไปแล้วเจ้ามือเขาก็เลขเจ๊ฟองเบียร์ปิดไปเลยรอไม่ต้องให้แทงสักบาทเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้ารอให้เว็บเปิดแล้ว แล้วเราค่อยให้เนี่ยก็คืออาศัยความไวใครไวใครได้นะคะ ตัวจริงอ่านเม้นได้จริงค่ะเจ๊บน920หรอจริงปะ ใช่มันดังๆดับๆอยู่เงี้ยแหละ คนเรามันก็อย่างว่าแหละนะเนาะมันก็มี